สวัสดีครับผมช่างเต้ย DIY นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานนะครับของแฮนด์ลิฟท์ไฟฟ้ากันนะครับ คันนี้นะครับรับน้ำหนักได้ที่3 ตันนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ปุ่มแรกกันเลยนะครับ เป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับ สถานะตอนนี้คือสถานะหยุดการทำงานนะครับ คือกดเข้าไปนะครับ เมื่อเราดึงออกมานะครับ ดึงออกมาคือ เริ่มการใช้งานนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกุญแจนะครับ กุญแจเปิดนะครับ โอเคเปิดการใช้งานนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นหน้าจอนะครับ แสดงแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ ใช้งานได้อยู่นะครับ 64% นะครับ ถัดมานะครับ เป็นคันเลี้ยวนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น ปุ่มนะครับปุ่มยก ขึ้นยกลงนะครับเป็นปุ่มยกขึ้นวางลงนะครับ ปุ่มยกขึ้นและปุ่มวางลงนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ถอยหลังนะครับ แล้วก็เดินหน้านะครับ ถอยหลังเดินหน้านะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นแตรนะครับ ใช้งานได้นะครับ ถัดไปนะครับ จะทดสอบยกให้ดูนะครับ ปุ่มยกนะครับกดขึ้นนะครับ ยกขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็วางลงนะครับ วางลง ก็จะประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะครับของแฮนด์ลิฟท์ไฟฟ้านะครับผมขอบคุณครับ